สวัสดีครับมาพบกันในลัคนาไหนจะร้อนเป็นไฟนะครับผมเป็นการทำนายในช่วงของ episode 1หรือ 14 มกราจนถึงประมาณ 13 กุมภานะครับ 14 มกราจนถึงประมาณ 13 กุมภาก็คือกินเวลาในช่วงที่ดาวอาทิตย์ที่ย้ายนั่นเองนะครับผมดาวอาทิตย์จะย้ายประมาณ 1 เดือนตามที่เราได้ดูตารางการโคจรของดวงดาวต่างๆนานาเรียบร้อยแล้วในเดือนนี้เองเนี่ยระหว่างที่ดาวอาทิตย์ย้ายเนี่ยนะครับก็จะมีดาวย้ายอยู่ประมาณสัก 2 ครั้งนะครับดาวอาทิตย์ย้ายตั้งแต่วันที่ 14 มกราคมจนถึงประมาณ 13 กุมภาเสร็จแล้วก็มีดาวศุกร์นะครับก็ย้ายลงมาที่ 19 มกราคมจนถึงประมาณ 22 กุมภาย้ายมาพักเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนของราศีธนูนะครับรูปดาวที่ทำย่อลงมาก็คือเป็นรูปนี้นะครับก็คือในช่วงวันนี้แหละอย่างวันนี้ก็วันที่ประมาณ 24 มกราคมแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นรูปดาวก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็จะมีอีกช่วงหนึ่งก็คือประมาณแค่ช่วง 10 กุมภานะครับก็คือเกือบจะสิ้นช่วงของ episode 1ละนะครับก็จะมีดาวพุธอีกหนึ่งดวงที่ย้ายนะครับจากที่เขาอยู่ข้างล่างราศีธนูเขาก็ย้ายกลับไปปกติแล้วครับไปเดินปกติของเขาที่ราศีมังกรกันนะครับผมทีนี้เราลองมาดูกันครับว่าในรูปดาวของในช่วงนี้เองนะครับก็คือในรูปดาวในช่วงที่ก่อนที่ดาวพุธจะย้ายนะครับก็จะมีราศีหรือลัคนาราศีไหนที่จะร้อนเป็นไฟนะครับเราไปดูที่ลัคนาราศีแรกเลยดีกว่านะครับลัคนาราศีมังกรจะร้อนไหมอ่ะ ผมว่ามังกรก็ร้อนอยู่นะเพราะว่าดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์ย้ายเข้าทับลัคนาของตัวเองนะครับเพราะนั้นลัคนาแรกก็ต้องเป็นลัคนาราศีมังกรแน่นอนนะครับลัคนาราศีมังกรเพราะว่าถ้าเราดูตามรูปแบบเลยนะเราจะเห็นดาวเสาร์กับดาวอาทิตย์นะครับเป็นคู่ธาตุไฟ เมื่อเป็นคู่ธาตุไฟเขาก็มาอยู่รวมกันที่ลัคนาเลยเพราะนั้นคนลัคนาราศีมังกรเองโอ้โหงานเยอะ นะครับงานเยอะความรับผิดชอบเยอะมากต้องหวาดระแวงเพราะเสาร์ก็คือความอดทนใช่ไหมอาทิตย์ก็คือการงานความรับผิดชอบเรื่องของ ตำแหน่งหน้าที่เนาะความรับผิดชอบโอ้โหความมีเกียรติเสาร์เป็นดาวไฟคนก่ออาทิตย์เป็นดาวเขาเรียกอะไรดาวไฟธรรมชาติเพราะฉะนั้นไฟทับตัวเองลัคนาราศีมังกรจึงร้อนแรงด้วยการงานความรับผิดชอบนะครับในช่วงนี้ลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีอะไรเอ่ยลัคนาราศีต่อไปก็คือลัคนาราศีกรกฎนั่นเองเนาะลัคนาราศีกรกฎของเรานะครับ นะลัคนาราศีกรกฎก็ดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์ก็อยู่ในเรือนของปัตตนิไงปัตตานีก็แปลว่าคู่ครองและหุ้นส่วนเพราะนั้นลัคนาราศีกรกฎเองก็ต้องมีงานให้จัดการนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายช่วงนี้โอ้โห งานเยอะเนาะคนลัคนาราศีกรกฎก็เลยงานเยอะความรับผิดชอบไหนจะต้องรับผิดชอบต่อผู้หญิงที่มีอายุไหนจะต้องรับผิดชอบต่อความมีเกียรติเรื่องของการงานต่างๆนานานะครับเพราะว่าอาทิตย์ไปตกอยู่ในเรือนของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนนั่นเองนะคนลัคนาราศีมังกรและคนลัคนาราศีกรกฎก็เลยงานเยอะนะครับประมาณนี้นะอ่ะหมดยังอ่ะก็น่าจะหมดแล้วเนาะไปดูลัคนาราศีกุมดีกว่าลัคนาราศีกุมเขาบอกว่าดาวอาทิตย์ไปตกวินาศดาวเสาร์ไปตกวินาศเลยไม่มีงานจะทำเนาะเพราะนั้นอาจจะร้อนเหมือนกันร้อนที่ต้องหางานเนาะโอ้อาทิตย์มันแบบว่าเป็นเรื่องของการงานความรับผิดชอบถูกไหมเสาร์ก็เป็นเรื่องของแม่ไปตกวินาศหมดเลยก็ต้องระวังเนาะดาวไฟไปตกวินาศนะครับอาจจะร้อน ร้อนเพราะว่าไม่มีอะไรทำนะประมาณนี้ตกงานนั่นเองราศีมีนครับราศีมีนเขาบอกว่าอาทิตย์และเสาร์ไปอยู่ในเรือนของลาภะลาภผล ดาวอาทิตย์คุณไปอยู่ในเรือนของลาภผลน่ะก็แปลว่าคุณก็มีงานมีตำแหน่งมีความมีเกียรตินะครับมีนู่นนี่นั่นต่างๆนานาทำบางที17เป็นเรื่องของความร้อนแรงของลาภะได้ลาภร้อนๆเข้ามาได้ของร้อนเข้ามา ก็เอาน้ำเทนิดนึงก็แล้วกันนะราศีเมษครับราศีเมษมาละราศีเมษเจเอนะครับผม ราศีเมษของเรานะครับผมถ้าบอกว่าราศีเมษของเราเนาะ ดาวไปตกอยู่ในเรือนของกัมมะล่ะก็เป็นเรื่องของการงานความที่แบบว่าต้องอดทนในเรื่องของการงานเพราะฉะนั้นราศีเมษก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งราศีนะครับที่จะร้อนในเรื่องของการทำงานเนาะต้องหวาดระแวงต้องแบบว่าระวังต้องรับผิดชอบการงานให้เยอะมีพฤหัสเข้ามาอยู่ในเรือนของลาภะด้วยก็เป็นลาภผลเนาะก็อาจจะผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเนี่ยมีเกตมีราหูเข้ามาเรื่องของสติเรื่องของ ไอเดียสร้างสรรค์ความปุ๊บปั๊บทันทีทันใดนะครับราศีเมษก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งราศีนะครับที่มีในเรื่องของความ มีงานมีของร้อนเข้ามานั่นเองนะครับราศีพฤษภล่ะเป็นยังไงบ้างราศีพฤษภเองเขาบอกว่าดาวอาทิตย์ไปตกอยู่ในเรือนของสุภะนั่นคือเรื่องของความสุขความเจริญความคิดคิดมากคิดเยอะเป็นพินทุบาทคนลัคนาราศีพฤษภช่วงนี้เลยคิดมากคิดเยอะราศีเมถุนล่ะครับราศีเมถุนเขาบอกว่าไปตกอยู่ในเรือนมรณะก็ตามราศีกุมไปนะไปอยู่ทะเลกันนะครับไปอยู่ทะเลเพราะว่าตกงานนั่นเองอาทิตย์เป็นมรณะต้องแต่ว่านอกจากเรื่องของการงานแล้วคนลัคนาราศีเมถุนเองต้องระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บโรคเกี่ยวกับกระดูกโรคเกี่ยวกับเส้นเอ็นโรคเกี่ยวกับเรื่องของเลือดโรคเกี่ยวกับเรื่องของ อาทิตย์มันแปลว่าอะไรครับอาทิตย์มันแปลว่าเลือดได้แปลว่าเรื่องของไมเกรนสายตาความดันนะครับถ้ายังไม่มีนะ แนะนำให้ไปบริจาคเลือด นะครับประมาณนี้นะมันจะช่วยแก้เคล็ดละกันลัคนาราศีกรกฎไปเรียบร้อยแล้วก็เป็นลัคนาราศีสิงห์นะครับลัคนาราศีสิงห์เขาบอกว่า1ไปตกอลิเนาะอาทิตย์ไปตกอลิช่วงนี้ก็งานเป็นอุปสรรคอาจจะมีอุปสรรคจากผู้หญิง นะเพราะว่าเสาร์เป็นผู้หญิงก็มีอุปสรรคจากอาเจนะแต่พฤหัสเป็นผู้ชายผู้ชายมาสนับสนุนเราเพราะฉะนั้นถ้าจะมองหา คนช่วยมองหาตัวช่วยต้องมองหาผู้ชายเนาะ มองหาผู้ชายนะ ประมาณนั้นนะลัคนาราศีกันล่ะลัคนาราศีกันเองเขาบอกว่าดาวเสาร์ดาวอาทิตย์ไปตกอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารเสาร์แปลว่าเหนื่อยเหนื่อยแต่ว่ามันมาบริวารมาเหนื่อยกับบริวารหรือไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่อาทิตย์มาตกปุตตะเป็นพินทุบาทแปลว่าหน้าที่ตำแหน่งการงานไปตกกับบริวารของคุณหมดเลยเพราะนั้นคนลัคนาราศีกันเองอาจจะต้องดูแลเรื่องของบริวารให้คำแนะนำกับบริวารของคุณแล้วก็เรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานถ้ามันมาช้าเกินไปคุณก็ต้องกระตุ้นตัวเองไปรับงานเข้ามาเนาะไม่งั้นมันจะไปตกกับบริวารหรืออาจจะมีเกณฑ์ที่ลูกหลานของคุณได้รับงาน ได้รับตำแหน่งประมาณนี้ลูกน้องได้รับตำแหน่งเลยหน้าเจ้านายไปลัคนาราศีตุลเองหนึ่งไปตกอยู่ในพันธุเรื่องบ้านแหละเรื่องการดูแลบ้านเรื่องของความรับผิดชอบเรื่องของช้างเท้าหน้าเรื่องของเสาก็เป็นเรื่องของรากฐานในบ้านเหมือนกันนะครับเพราะนั้นคนลัคนาราศี ตุลเองก็ร้อนเรื่องบ้านแหละบางคนเขาบอกได้ข่าวมาว่าจะโดนยึดบ้านเนาะ ไปถามเองแล้วว่าคนนั้นคือใคร เนาะประมาณนั้นแหละลัคนาราศีพิจิกครับเขาบอกว่าไปตกอยู่ในเรือนของสาชะเพราะฉะนั้นคุณก็จะร้อนแรงในเรื่องของคนรอบข้างคุณก็จะเป็นที่รักใคร่เป็นที่ พอใจเป็นที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเป็นผู้นำอยู่ในระบบของเพื่อนฝูงคนรอบข้างหรือพี่น้องของคุณนะครับคนลัคนาราศีพิจิกก็เลยเหมือนกับเป็นที่ แบบว่า know how know how unknown know how แบบว่าเป็นที่รู้จักเนาะประมาณนั้นกับคนรอบข้าง463เนี่ยโอ้โหคิดมากคิดเยอะนะครับปัตตานีมี89อีกนะครับคนรอบข้างล้วนๆเลยเรื่องของคนรอบข้างคืองานของคุณลัคนาราศีสุดท้ายคือธนูครับธนูตกกระดุมพระหางานหาเงินคิดเรื่องงานคิดเรื่องเงินนะครับวางแผนเรื่องงานวางแผนเรื่องเงินอาจจะแบบหนักและเหนื่อยหน่อยเพราะดาวย้ายเข้ามาเต็มลัคนาเลยแล้วมีดาวอริอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับนี่คือลัคนาราศีไหนจะร้อนมันก็ร้อนทุกลัคนาแหละนะครับผมมันก็เปลี่ยนแปลงไปก็แก้ไขกันไปก็แล้วกันสวัสดีครับ